ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ นายกครับ แฟนคลับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ถ้าถามว่าทำไมประชาชนไม่เชื่อมั่นรัฐบาล รัฐบาลเพื่อไทยก็ต้องหันกลับไปถามตัวเองนะ ว่าทุกวันเนี้ยทำอะไรกันแน่ เป็น เป็นอะไรที่หลายอย่างที่อย่าว่าแต่นาจิตกับผมเลย หลายคนที่เคยติดตามหรือว่าอาจจะเคยเชื่อมั่นรัฐบาลพรรคเพื่อไทย หรือว่าเคยเชื่อมั่นพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงคุณทักษิณ เอ่อ ก็คงงงอยู่เหมือนกันว่าทุกวันนี้โดยเฉพาะจากกรณีไทยกับกัมพูชาเนี่ย
อ๋อ
เพื่อไทยรัฐบาลเพื่อไทยทำอะไรกันนะจิต
ครับ
มันก็งงๆอยู่เหมือนกันหลายอย่างที่รัฐบาลลงมือทำไปหรือทำอยู่เนี่ยนะ
ครับ อืม เออ
โดยเฉพาะเรื่องเนี้ยยิ่งยิ่งยิ่งถ้าให้แคบลงเนี่ยนะจิตเรื่องไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันก็ทำให้งุนงงสงสัยอยู่หลายเรื่องเนี่ยนะ
คำคือพูด ครับครับ โอ้ เออคือเป็นรัฐบาลน่ะแต่รับผิดชอบอะไรบ้างทำอะไรบ้างเดี๋ยวเอาแต่ตอนนี้ก็คือหมายความว่าความเชื่อมั่นไม่ต้องพูดถึงทุกโพลไม่มีความเชื่อมั่นเลยไม่มีใครเชื่อมั่นทั้งเศรษฐกิจทั้งอะไรทั้งสารพัดเพราะนั้นไม่ต้องพูดถึงว่าเฮ้ยโพลนี้ไปทำที่ไหนไปสำรวจที่ไหนทุกโพลเขาไปสำรวจมาหมดแล้วถ้าตอนนี้ถามว่าความที่เขาบอกว่าเหมือนกับมีรัฐบาลเหมือนกับไม่มีเนี่ยนะแมว
อืม
เหมือนเพื่อนคนนึงกูคบกับมึงเนี่ยเหมือนไม่มีมึงเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับไม่มีรัฐบาลเลยรัฐบาลแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนตอนนี้อยู่ไหนคือไม่มีใครเชื่อมั่นเลยพูดถึงชื่อรัฐบาลชื่อถึงรัฐมนตรีแต่ละคนสิใครรู้บ้างทำอะไรรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีอุตสาหกรรมรัฐมนตรีเกษตรทำอะไรรัฐมนตรีแม้กระทั่งรัฐมนตรีคมนาคมอาจจะมี action ทำรถไฟฟ้าทำอะไรทำอะไร
โอ้ยแล้ว แล้วนะจิตตอนนี้โอ้โหเกษตรนี่เกษตรกรราคาพืชผลการเกษตรนะจิต
ครับ โอ้ ใช่
มันตกต่ำมากเนี่ยผมยังงงกระทรวงเกษตรทำอะไรอยู่เนี่ย
ใช่ โอ้ ทำอะไรเนี่ยนี่ถามทุกกระทรวงถามทุกคนเลยไม่อยากไปบอกว่าเราเอา
ไอ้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 เจ้าของพรรคเจ้าของพรรคที่คุมกระทรวงเกษตรอยู่อะทำอะไรอยู่
เออนั่นแหละกับคือยังไงเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างที่รัฐบาลชุดนี้กำลังผจญอยู่สมัยไทยรักไทยคุณเจออะไรเศรษฐกิจตกต่ำคุณแก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่ตอนนี้นะภัยเศรษฐกิจภัยการเมืองภัยความมั่นคงภัยสังคมทุกภัยแม้กระทั่งภัยตัวเองซึ่งเกิดจากคดีต่างๆยังมาเจออีกคุณจะเอาอยัางไงภัยการเมืองโอเคการเมืองตอนนี้คุณต้องต้องเรียกว่าอาจจะไม่ไม่สามารถดำเนินการได้และไม่สามารถควบคุมเกมการเมืองได้ดังใจเพราะอาจจะมีอำนาจนู้นอำนาจนี้ไม่ว่ากัน แต่ภัยความมั่นคงอีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเป็นอันดับแรกเลยนะแมว เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรอ่ะ
อืม
เรื่องเขารบกับกัมพูชา เอาพูดถ้าเรารบกับประเทศใหญ่ๆนะสูสีสูสีกันผมไม่อยากเอ่ยชื่อ ไม่ว่ากัน แต่นี่เรารบกัมพูชาซึ่งถ้าพูดกำลังทหารกำลังเศรษฐกิจกำลังทุกกำลังระดับประเทศเกรดของประเทศคนละชั้นพูดกันตรงๆเหมือนเด็กข้างบ้าน แล้วอยู่ๆคุณปล่อยเด็กข้างบ้านมาด่าไอ้ของเรากับกูไม่ต่อยกูไม่ไอ้สัตว์ไอ้หมาอย่างเงี้ยเกิดมาเอาตีนเข้ามาแหย่มาบ้านเราเนี่ยบ้านมึงมีอะไรกูแหย่เข้าไปมีปัญหาไหมอย่างเงี้ย โอเคพอทหารเขารบ ทหารรบเองก็มีความรู้สึกว่ารัฐบาลก็ดูเหมือนไม่อยากให้รบเอางี้ดีกว่าเน้นแต่สันติภาพเน้นแต่เจรจาเน้นในสารพัดมหามิตรว่ากันไป ไม่งั้นแม่ทัพภาคสองคงไม่กระหึ่มขนาดนี้หรอกครับถึงขนาดไปออกอ่าที่ไหนผมจำได้เป็นเวทีเกษตรที่ไหนดูอ่าท่านแม่ทัพทำรูปหัวใจหน่อยแกก็ทำทำชูสองนิ้วชูเลยเอาหมดเป็นดาราคนหนึ่งตอนนี้ยืนเคียงข้างณเดชน์นะ
น้าจิ๊ด
ณเดชน์เป็นน้องเลย
น้าจิ๊ดผมผมผมไม่เคยเห็นประเทศไหนเขาเป็นอย่างนี้นะ
อืม ครับ
แม่แม่ทัพนี่ต้องไปดูแลกำลังรบไปดูแลทหารไปดูแลวัดยุทโธปกรณ์อะไรแต่น้าจิ๊ด
เออนี่แหละ
ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะที่แม่ทัพมาทำแบบนี้นะจิ๊ด
เออ ก็ไม่เห็นด้วย
ผมพูดแบบนี้ขัดใจหลายคนที่รักชาติ
ไม่ไม่ไม่
รักชาติแบบผิด
คือ อ่าคือโดยระบบแล้วมันไม่เห็นด้วยแต่ตอนนั้นนะวินาทีอย่างนั้นกับสงครามอย่างนั้นมันเลยจำเป็นต้องทำเพราะอะไร
ๆนะ นะจิ๊ดไอ้นั่นมันก็ส่วนหนึ่ง
อ่าอ่านั่นแหละ
เรื่องที่มันแต่ว่าผมว่าเบื้องหลังมันมีอะไรมากกว่านั้นนะจิ๊ด
นั่นอีกเรื่องหนึ่งเราไม่อยากพูดถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังเอาภาพที่ออกมาให้เห็นก่อน
อ่าเบื้องหลังมันมีอะไรมากกว่านั้นแล้วที่ออกมาพูดมาพูดก็พยายามจะพูดว่ากองทัพไม่ได้มีปัญหาอะไรกับรัฐบาล
อ่าอ่า
นะจริงหรือเปล่าแล้วทำไมแม่ทัพนี้ออกมาเล่นกับทำไมแม่ทัพสองออกมาเล่นกับงานมวลชนมากเหลือเกิน
อ่า ไม่มี ไม่มีหรอก
แต่ว่าในขณะที่
อ่า อ่า
นะจิ๊ดไปดูที่กองทัพตอนนี้ยุทโธปกรณ์หลายอย่างขาดจนต้องมีการบริจาคกันนะนะจิ๊ดเคยเห็นไหมกองทัพบก กองทัพไทยที่
ไอ้ไอ้บริ
ที่ที่ไม่ใช่กองทัพบกกองทัพไทยทั้งหมดเนี่ยนะกระทรวงกลาโหมนี่งบปีหนึ่งสองแสนกว่าล้านนะนะจิ๊ด
อ่าอ่าเออนั่นแหละ
แต่ว่าทุกวันนี้นะจิ๊ด
คือผมไม่อยากพูดเรื่อง
นะจิ๊ดทหารไป เกี่ยวกับระเบิดขาขาดอ่ะ จนต้องมีคนมาคิดว่าเฮ้ยมันต้องใช้
เออ
เทคโนโลยีอุปกรณ์อื่นเข้าไปช่วยทหารไหมไม่ใช่ปล่อยให้ทหารลาดตระเวนจนขาขาดสองคนก็แล้วสองคนก็แล้วสามคนห้าคนก็แล้วเนี่ย
อ่า อืม
มันต้องเอาเทคโนโลยีอย่างอื่นเข้าไปช่วยเนี่ยตอนนี้มันก็มีคนพยายามจะคิดหาโน่นหานี่อะไรเนี่ยหรือว่าทำไมไม่ใช้พวกเอ่อเอ่อเอ่อรถ
อืมอ่า กับ กับกับ
อะไรอ่ะที่ไปกวาดกับระเบิดหรือไปไถที่ให้มันโล่งเตียนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่ากับกับ กับกับ
โอเคอันนี้อันนี้วิจารณ์นอกเรื่องนะแต่ว่ามันก็เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะพูดอยู่นั่นแหละ
อืมอืม อ่าไอ้ที่น้าแม่พูดมาแค่ลวดหนามหีบเพลงอะไรเนี่ยยังซื้อไม่ได้เลย <laughs> ต้องให้คนไปบริจาคเอาง่ายๆเลยเห็นแล้วมันมันรู้สึกสมเพชเอางี้ดีกว่าอ่ะช่างมันข้ามไปเอาเป็นว่าเกมเกมนี้ รัฐบาลก็ยังเล่นไม่เป็น เอาแค่เขายิงโรงพยาบาลง่ายๆเลยนะนะแมวนะ
อืม
เขายิงถล่มโรงพยาบาลถล่มเซเว่นและ ฮุนเซนหรือใครก็ไม่รู้เฮียไหนพูดก็ไม่รู้บอกว่าไม่ได้ตั้งไม่ได้มีเจตนายิงโรงพยาบาล คุณภูมิธรรมนี่บอก ไปขานรับก็อีกว่าเขาไม่มีเจตนายิงโรงพยาบาลเฮ้ย มันเจตนาหรือไม่เจตนาไม่รู้นะแมวคือเจตนาหรือไม่เจตนาแต่มึงยิงมั่ว มึงยิงเข้ามาในชุมชนน่ะ มันจะโดนไหนก็ช่างมึงอย่างนั้นน่ะเหมือนกูเล็งปืนไปทางฮุนเซนแล้วกูยิงตูมอย่างนี้โดนไหนก็ช่างพอดีไปโดนหัวมึงกูบอกกูไม่มีเจตนายิงหัวกูยิงไปตรงนั้นเฉยๆ ก็คือมึงยิงมั่วเข้าใจไหม
แล้วไม่ใช่ไม่นะจิตไม่ใช่มั่วน้อยๆนะมั่วเยอะเลยอะนะจิต
เพราะฉะนั้นไม่ใช่
นะจิตไปดูสิตอนเนี้ย
พูดง่ายๆคือ
ตอนนี้ที่ที่เจ้าหน้าที่เขาไปเก็บกวาดไอไอไอวัตถุระเบิดที่มันยิงเข้ามาน่ะลูกปืน
อ่า เออ
ลูกปืนที่ไม่ระเบิดนะไปตกอยู่ตามทุ่งนาตามข้างบ้านคนตามอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเป็นร้อยร้อยลูกอะนะจิต
อ่า เออ นั่นแหละนั่นแหละ คือ คือมันยิงเข้ามาในแดนไทยโดนตรงไหนก็ช่างเอางี้ดีกว่าจริงๆก็กะยิงเข้าชุมชนนั่นแหละอยากจะพูดจริงๆพูด
คือจริงจริงๆถ้าในทางสงครามอ่ะนะจิตมันต้องมีเป้าหมายในการยิงเช่นยิงค่ายทหารอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ยิงฐานยิงฐานทัพยิงรถถังของฝ่ายตรงข้ามหรืออะไรก็ว่าไปมันต้องเล็งเป้าหมายอย่างนั้นถูกไหม
ครับ อ่า อ่า ก็ยิงทหารครับต้องยิงทหารด้วยกัน
ไอ้นี่ความความ
เหมือนเราเอาไปถล่ม
ความระยำของมันคือมันยิงมั่วไง
อ่า ใช่แต่ อ๋อเขาไม่ได้เจตนายิงโรงพยาบาล มึงเพิ่งตอบไปเลยว่าอ๋อมึงไม่มีเจตนาแต่มึงยิงมั่วมึงยิงมั่วมึงเข้าใจคำว่ายิงมั่วไหมสงครามมึงทำมั่วๆอย่างนี้ได้ไงมันมีกฎมีระเบียบ
อืม ไม่แล้วแล้วทำไมทำไมภูมิธรรมไปพูดอย่างนั้นน่ะนะจิต
นี่ไงนี่ไง คือคุณภูมิธรรมเขารู้ไหมว่า มันต้องอารมณ์คนไทยตอนนี้ถ้าพูดถึงเขมรมันคืออะไร พูดถึงฮุนเซนมันคืออะไรเตะปากได้เตะไปแล้วพูดกันตรงๆเลยพูดมาหมาอย่างผมเนี่ยใครจะว่ายังไงก็ว่าคุณภูมิธรรมจะมาฟ้องก็ฟ้อง เออคือคือตอนนี้ทุกคนเกลียดเขมรไม่ใช่แต่คุณภูมิธรรมไม่เข้าใจอารมณ์ตรงนี้เลยไม่รู้เลยว่าและอย่างความสูญเสียที่เราไปไปเหมือนโดนเขมรคือไปถล่มเขาเอางี้ดีกว่ายิงถล่มเรื่องทหารถล่มไปเละมากแต่ในเรื่องสงครามมวลชนสงครามมวลที่โดนเขาด่าก็บอกโอ้ทหารตายเป็นพันเอออย่างงี้เอออย่างนี้มีอะไรเด็กคนนึงมากวนตีนกูไม่เจ็บมึงเจ็บกูไม่เจ็บเลยแล้วให้เขาท้าอยู่อย่างนี้แล้วคุณกับอ๋อเรารักสันติภาพเรากำลังเจรจาอยู่เฮ้ย มึงจะตอบโต้ยังไงก็ได้ถ้ามึงไม่พูดก็เอาคนไหนก็มาพูดให้ไปอัดกับมัน ให้มันได้ฟื้นฟูอะไรขึ้นมาบ้างให้มันมีความรู้สึกว่าเราสะใจเราอยากได้คือคุณต้องฟื้นฟูอารมณ์คนไทยด้วยวิธีไหนไม่ด้วยคุณจะต้องฟื้นฟูคนไทยด้วยเพราะหัวใจคนไทยตอนนี้ก็เฮ้ย <coughs> ปล่อยให้กุ้ยแม่งเดินยืนยืนด่าแม่งเงี้ยวะ อย่างนี้รัฐรัฐบาลก็ไม่รู้อารมณ์ตรงนี้ว่าคืออะไร นี่คือสิ่งที่คุณภูมิธรรมไม่เข้าใจความรู้สึกของคนไทย แล้วก็และจริงๆทำไมต้องไปเข้าพูดเข้าข้างเขา เออทำไมต้องพูดเข้าข้างเขา ถ้าบอกว่ามีผลประโยชน์ผมก็จะเชื่อนะนี่ <coughs> จะไปหาว่าผมอย่างง้นอย่างดีเดี๋ยวจะมาฟ้องผมอีก เรื่องฟ้องก็เหมือนกัน ที่เขมรไม่ฟ้องแต่พอคนไทยจะพูดฟ้องอย่างนี้ แค่นี้มันก็ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ว่าไทยความมั่นคงเนี่ยเอาเถอะเรารู้ว่าเกมอย่างนี้กัมพูชาสู้เราไม่ได้อยู่แล้วเอาแค่อาวุธก็สู้เราไม่ได้อยู่แล้ว เอฟ สี่สิบหก ขึ้นที ก็ตายกันเป็นเบื่อแล้วแต่ว่าเกมมวลชนเกมอะไรต่างๆที่คุณเล่นกับเขาอ่ะ คุณเล่นไม่เป็น เล่นเหมือนไปเข้าข้างเขาผมไม่รู้เรื่องผลประโยชน์ที่คุณมีกันกันยังไงเป็นไงอันนี้ผมไม่รู้แต่คนไทยต้องเหนือสิ่งอื่นใดในสายตาของนักการเมือง เพราะฉะนั้นคุณจะแก้เกมยังไงแก้เกมยังไงเรื่องผลประโยชน์อะไรของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องไปแก้กันต่างหากไม่ใช่เอาอารมณ์คนไทยเอาชีวิตคนไทยเข้าไปเดิมพันกับเกมของคุณนี่คือสิ่งหนึ่งที่ รัฐบาลชุดนี้ทำแบบไม่ได้เรื่อง คือเรื่องแค่สงแค่สงแค่ศึกผมไม่อยากบอกว่าสงครามเพราะเดี๋ยวจะว่าผิดอีกไปก่อนแค่ทะเลาะกันเตะกับเด็กข้างบ้านนี้ยังคุณยัง ทำอะไรไม่ได้ดังใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ายังไงไม่ต้องพูดถึงเรื่องจริงๆคุณสาคุณบอกการเมืองมันอาจอย่างที่น้าแมวบอกจะมีเกมนู่นเกมนี้เรื่องการเมืองอาจจะไม่สะดวกนัก มันจะเจอปัญหานู่นเจออำนาจนู่นเจออำนาจนี้เข้ามาขวางไม่สามารถกระดิกตัวได้ แต่เสียงปิ่มน้ำของคุณงบประมาณก็ผ่านแล้วนะอ่าก็ผ่านได้สบายๆคืออะไร แล้วทีนี้ปัญหาเศรษฐกิจทำไมเกี่ยวอะไรกับเกมการเมืองคุณบอกคุณมีเดินหน้าไม่มีใครแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ก็ตอกพรรคเพื่อไทยแก้สิคุณจะทำอะไรผมไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลยเอาว่ากันตรงๆเลยไม่พูดไม่ต้องพูดถึงแจกเงินหมื่นไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องไม่เห็นอะไรสักอย่างสินค้าเกษตรตกต่ำสินค้านั้นตกต่ำส่งออก โลกไม่ดีจีนไม่ดีคุณจะโทษอย่างนี้เหรอ ไม่งั้นปัญหาเศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ดีคนไทยก็ชักดาบได้สิ ไม่จ่ายแบงค์ไม่จ่ายอะไรอย่างนี้ได้ไหมอ้างได้ไหมว่าเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้มันไม่ได้เราชีวิตเราก็ต้องเดิน จะมาบอกว่าตรงนั้นตรงนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้ แล้ว คนผู้กุมอำนาจผู้อะไรต่างๆอำนาจต่อรองผมว่าตอนนี้นะให้พูดตรงๆเลย ถ้ามีอำนาจเกมอำนาจจริงผู้คุมเกมอำนาจเนี่ยตอนนี้เขาก็กำลังมองอยู่เหมือนกันว่าเขาจะใช้คุณทักษิณต่อหรือเปล่า ถ้าให้บอกที่เราเคยคุยกันหลักเพราะก็กำลังต่อรองกันอยู่เพราะอย่าลืมว่าอีกฝั่งหนึ่งสีน้ำเงินเขาก็ยืนรออยู่เหมือนกัน จะเอายังไงจะทำยังไง
ก็เขาเขาก็คงเขาเขาคงต้องการใช้คุณทักษิณต่อนั่นแหละนะจิ๊ดแต่ว่าไม่ต้องการให้ทักษิณใหญ่มาก
โอเค อ่า ใช่แต่แต่คุณทักษิณก็ไม่ใหญ่ก็ไม่ได้ต้องใหญ่ตรงเพราะอะไรเพราะยังมีที่ผมบอกว่าภัยเศรษฐกิจภัยการเมืองภัยสังคม ภัยความมั่นคงและก็ภัยตัวเองภัยตัวเองก็คือเรื่องคดีต่างๆซึ่งเดือนนี้เดือนหน้านี่
อ่ะ แต่ว่าทักทักทัก ทักษิณก็ใหญ่ไม่ได้เพราะโดนกดอยู่ไงนะจิ๊ด
ใช่ตรงนี้แหละที่มันทำให้ต้องดิ้นและก็ต้องต่อรอง ไม่งั้นคือเกมต่อรองมันนี่คุณทักษิณต้องอยู่ในอำนาจให้ได้เพราะถ้าอำนาจอ่อนลงเมื่อไหร่คุณทักษิณก็ เสร็จบอกก้องร่องผมจะเรียกว่าตายก็ดูกันอะไรอยู่เอาเป็นว่าก็ไป เพราะฉะนั้นแต่ปัญหาปัญหาการเมืองตัวนี้ผมบอกเป็นยุคที่การเมืองอ่อนแอมันไปไหนไม่รอด ถ้าสมมุติว่าผู้อยู่ในอำนาจต้องการเปลี่ยน ต้องการเปลี่ยนจะเอาคนอื่น ก็มาในฐานะพิเศษเท่านั้นนะแมวไม่ได้อยู่ยาวเข้ามาเพื่อจะทำตรงนู้นทำตัวนี้ยุบสภา แค่นั้นแหละ ถ้าหากเอาพรรคสีน้ำเงินมา เงื่อนไขก็คือรับรองไม่ได้อยู่ยาวแม้กระทั่งตอนนี้ผมก็ยังมองว่าคุณทักษิณจะเดินเกมอยู่ยาวหรืออยู่แค่ไหน ที่ต่อรองกันนี้อยู่เพื่อจะอยู่ยาวหรือเพื่อจะอยู่เพื่อยุบสภาหรือเพื่อลาออก เพราะในกรณีคุณอุ๊งอิ๊งผมบอกเลยถ้าผ่าน ผ่านไปถ้าผ่านวันที่ยี่สิบเก้าถ้าผ่านการตัดสินของคดีนี้ได้นะ จะเดินยังไง ผมมองแล้วมันก็เดินไม่ได้ คือไม่ผ่านอะดีที่สุดตอนนี้นะแมวเมื่อก่อนเราจะมีพอพูดถึงรัฐบาลเพื่อไทยมันจะมีกองแช่งกับกองเชียร์
อืม
แต่ตอนนี้ ผมมองไม่เห็นกองเชียร์เลย ไปถามใครไปถามใครหมดเขาบอกออกไปเถอะออกไปเถอะออกไปเถอะลาออกไปเถอะลาออกไปเถอะ ถึงขนาดที่บอกว่าเกมการเมืองเกมสงครามเกมในทุกวันนี้ที่เป็นอยู่ตรงนี้ถ้าเพื่อไทยออกจบเปลี่ยนรัฐบาลจบ เขาพูดถึงขนาดนั้นมันคืออะไร เพราะเขามองแล้วเขาไม่เชื่อไม่เชื่อเลยว่าเพื่อไทยจะสามารถเดินได้ โอเคอย่างที่เราบอกว่าคุณเจชัยเกษมมาเดี๋ยวจะหาว่าเราอยู่ในวังน้ำวนอีก <laughs> เขาเรียกหาว่าพูดวังน้ำวนมันก็ต้องพูดว่าถ้าคุณเอาใจชัยเกษมมาคุณจะเดินยังไง จะไปยังไง ผมว่าไปยาวนี่ลำบากบอกกันตรงๆรัฐบาลเพื่อไทยไปอีกปีสองปีนี่ลำบาก ลำบากเพราะผมมองเท่าที่ผ่านมานี่มันไปไหนไม่ได้จริงๆมันมีทางเดียวคือหนึ่ง ยุบสภาลาออกเพื่อจะเอาใครเข้ามาแต่ลาออกนี่ก็ รัฐมนตรีออกเอาพรรคเข้ามาใครอ่ะมันก็มีฝั่งโน้นหรือไม่ก็พรรคประชาชนเอาเหรอ ผู้มีอำนาจเอาไหมพรรคประชาชน
ก็ไม่เอา
คือตอนนี้ถ้าไม่มีเกมอย่างนี้นะ มันจบไปนานแล้วคือพรรคประชาชนขึ้นแต่ตอนนี้มันมีเกมอย่างนี้มันเลยไม่จบสักที คุณทักษิณก็เลยอยู่ได้เพราะพรรคส้มนี้แหละบอกกันตรงๆเลย ที่พยายามที่ต้องใช้คุณทักษิณพยายามที่ผู้มีอำนาจก็คือพรรคส้ม เพราะเพื่อจะเอามาขวาง
แล้วที่กลับนะจิ๊ด
ตอนนี้มันยังหาใครที่จะมาประกบครับ
กลับกลับมาเมืองไทยกลับมาเมืองไทยได้ก็เพราะพรรคส้มนี่แหละ
นี่แหละนี่แหละ
ถ้าไม่มีพรรคส้มน่ะฝ่ายโน้นก็ไม่ให้กลับ
ก็คือ ไม่กลับเพราะไม่มีใครคือถ้าพรรคส้มคือถ้ามีพรรคส้มแต่พรรคที่จะสู้กับพรรคส้มได้ก็มองพรรคเพื่อไทยแต่ตอนนี้เขาก็พยายามว่าเฮ้ย พรรคเพื่อไทยล่อแร่ขนาดนี้ แล้วก็พรรคสีน้ำเงินอ่ะพรรคภูมิใจไทยไหวไหม ให้วิเคราะห์ตรงนี้ ก็ยังไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ได้ดีเท่ากับพรรคเพื่อไทย นึกเรายังอาจจะไม่เห็นบทบาทและวิเคราะห์ตามที่ยังไม่เห็นบทบาทแต่เท่าที่มองเนื้อผ้ามองตามเนื้อผ้าพันนี้อย่างนี้ผมก็มองดูแล้วว่าตอนนี้พลังของภูมิใจไทยไม่สามารถที่จะประกบ พรรคส้มได้ พรรคเพื่อไทยว่าเจ๋งๆก็แพ้มาแล้ว อ่าพรรคเพื่อไทยที่ว่าเจ๋งๆแพ้มาแล้ว ได้ที่สองแต่โอเค ข้ามขั้วอะไรไม่เอาลุงไม่เอาสองลุงก็ว่ากันไปนะฮะเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเองก็เถอะกับลุงนี่รู้สึกมีปัญหาเยอะเหลือเกินเพราะนั้นเลิกคบลุงได้แล้ว <laughs> ลุงไหนก็แล้วแต่ จากลุงในประเทศก็โดนมาแล้วมาเจอลุงต่างประเทศเข้าไปอีกยุ่งเข้าไปอีกนะเพราะฉะนั้น พรรคเพื่อรัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่ เป็นทำตัวเป็นรัฐบาลได้ไหมอย่าทำตัวเป็นเด็กเล่นขายของได้ไหม ตรงเนี้ยที่มันเป็นห่วงมากคือคุณจะเอาอย่างไง คุณจะเดินไปทางไหนคุณจะไปแบบไหน บอกมาเลย ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งมาเอาคุณชัยเกษมมาและชัยเกษมเดินมาจะทำยังไงจะแก้รัฐธรรมนูญจะทำตรงนู้นจะทำตรงนี้เสร็จแล้วก็จะยุบสภา อย่าบอกว่าจะทำปัญหาแก้เศรษฐกิจขอเวลาปีหนึ่งแล้วจะแก้เศรษฐกิจได้ขอให้ทุกคนอยู่ดีกินดีมีกินมีใช้ไม่มีใครก็เชื่อแล้วไม่สามารถที่จะสร้างอะไรได้อีกแล้วผมบอกจริงๆไม่ว่าพรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่ ถ้าพรรคภูมิใจธรรมมาโอ้ผมจะปั้นสิ่งจะทำอย่างนี้ไม่มีใครก็เชื่อพรรคเพื่อไทยก็เหมือนกันมีทางเดียวเท่านั้นที่คุณจะเข้ามาคือคุณจะทำอะไรทำอะไรทำอะไร แก้รัฐธรรมนูญ ทำนู่นทำนี่ คุยกับเจ้านายให้ดีนะเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนี่คุยกับผู้คุมอำนาจนี่ แก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็ทำตรงนี้ จากนั้นยุบสภา มีอยู่แค่นั้นหนทางของพรรคเพื่อไทยมีนะเพราะฉะนั้น ทำอย่างไร ที่คุณจะผ่านนี้ไม่ได้เรื่องกัมพูชานะวางตัวให้แน่นวางตัวให้ดีกว่านี้ผมไม่อยากให้ไปรบกับเขาหรอกมันคนละชั้น กันมันคนละตีนกันถ้าพูดภาษานักเลงมันคนละตีนกันจริงๆคือใครๆก็รู้คืออะไรแต่เด็กมันเด็กมันกวนอ่ะเอางี้ดีกว่าเด็กมันกวนเพราะนั้นคุณจะทำยังไงจะปราบเด็กกวนอ่ะแล้วก็ให้มันเข้าใจอารมณ์คนไทยหน่อยว่าคนไทยก็อยากรุมกระทืบชิบหายเลยแล้วคุณก็ยังพูดอ๋อเขาหวังสันติภาพอ๋อเขาไม่ได้เจตนาเลิกคุยเลิกได้เลยพูดอย่างนี้คุณไม่เข้าใจอารมณ์ผมไม่ใช่ว่าใช้อารมณ์พูดนะแต่ทุกคนพอพูดถึงกัมพูชาพอพูดถึงเขมรทุกคนก็อยู่ในอารมณ์เดียวกันหมดคือไม่ชอบหน้า ไม่ชอบ ไม่ชอบเพราะว่าไม่ใช่เพราะกองทัพเพราะกองทัพเป็นไงทุกคนก็รู้ดีไม่ชอบเพราะว่าแหมมันมากวนตีนอย่างนี้คุณจะทำอะไรกับมันสักทีเถอะ เออไม่ใช่เอาระเบิดถล่มแต่จะทำอะไรก็ทำจะคุยอะไรคุณจะพูดอะไรเขาพูด ช่วย ต่อยสยบเสียงเชียร์มันหน่อยพูดกันง่ายๆเถอะทำอะไรก็ได้เคหัวมันก็ได้ตบบ้องหูก็ได้ก็แล้วแต่วิธีไหนของคุณนะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้มันถึงบอกว่า พรรคเพื่อไทยอาจจะงงคุณภูมิธรรมอาจจะงงเพราะตอนนี้เขาเรียกคุณภูมิต่ำคุณอะไรก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้จำชื่อแกไม่ได้แล้วตอนนี้เอาเป็นว่าคุณภูมิธรรมนี่จะทำอะไรก็ต้องคิด อย่าเอาแต่คิดแต่ฟ้องคนมาว่าคนอย่างนั้นเนี่ยปล่อยเขาพูดไปเถอะบางครั้งคนไทยก็อยู่ในอารมณ์ที่ไม่ปกตินักเพราะอะไรเพราะเจอปัญหาสารพัดปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมซึ่งรัฐบาลเองก็ไม่เคยแก้อะไรเลยพอคนเรื่องปัญหากับเพื่อนบ้านปัญหากับนักเลงกุ้ยข้างบ้านอย่างนี้คุณก็ทำอะไรไม่ได้เลยพอคนก็มีอารมณ์โมโหอะไรขึ้นมาหน่อยคุณกลับไปว่าเขากลับไปจะไปฟ้องเขา คนพูดขึ้นมาก็พูดอารมณ์ด้วยความรักชาติไม่ได้ด่ากันแบบหมาหมาหมูหมูหมาหมาไม่ได้ด่าไม่ได้ปามาดไม่ได้ปามาดไม่ได้อะไรเลยไม่คือก็พูดธรรมดาธรรมดานี่เองพูดตามอารมณ์ซึ่งคุณต้องเข้าใจอารมณ์ของคนไทยหน่อย ไม่ใช่พอเราจะมีอารมณ์โกรธเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้คุณฟ้อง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 ผมฟังดูแล้วมัน มันดูมันไม่คุณภูมิธรรมนี่ ผมไม่เคยคิดนะเมื่อก่อนผมมองว่าเป็นนักการเมืองที่มีชั้นมีเชิงทางการเมืองสูงมากเป็นมือเก๋า แต่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณภูมิธรรม ผมไม่เข้าใจ ว่าทำไมถึงมองเกมตรงนี้ไม่ได้ ผมเองก็ไม่อยากบอกว่าผมเหนือชั้นอะไรนะแต่ผมมองดูรูปเกมแล้วสิ่งเหล่านี้มันน่าจะไปได้ แต่อย่าลืมว่าตอนนี้คุณทักษิณดูให้ดีนะครับ ว่ารัฐบาลของคุณมีใครโดดเด่นขึ้นมาบ้าง นายกรัฐมนตรี อย่างที่ผมพูดรัฐมนตรีบางไม่มีใครเลยไม่มีใครที่โดดเด่นขึ้นมาเลย อย่าไปพูดชื่อคุณภูมิธรรมที่โดดเด่นนะเพราะคุณภูมิธรรมโดดเด่นไม่โดดเด่นด้วยผลงาน โดดเด่นด้วยผลงอม นะอาจจะถูกฟ้องอีกก็ได้ โดดเด่นด้วยผลงอมโดดเด่นด้วยความที่ เหมือนกับคนไม่ค่อยพอใจ
นายจิต นายจิตแกแกไม่ฟ้องนายจิตอย่าไปบอกให้แกตัดขานะแกไม่ฟ้องหรอก
ครับ เดี๋ยวจะไปพูดอย่าไปพูดนะอย่าไปพูดนะ เนี่ยครับคือสิ่งหนึ่ง เพราะนั้นคุณทักษิณจะทำยังไงจะเดินเกมยังไงเวลาที่เหลืออยู่มันไม่มากเวลาอาจจะเหลือปีสองปีสองปีสำหรับการเลือกตั้งใหม่แต่เวลาของเพื่อไทยเวลาของรัฐบาลชุดนี้ถ้าพูดตามหลักแล้วมันหมดไปนานแล้วควรจะยุบสภานานแล้วแต่ที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะรากทีนี้รากอย่างไรยื้ออย่างไร ตอนนี้คือยื้อบอกคำเดียวคือยื้อยื้อเพื่อยื้อก็ต้องเพื่อสร้างคะแนนสร้างอะไรให้เกิดความประทับใจขึ้นมาถ้าอยากอยู่ต่อ แต่สร้างขึ้นมาแล้วและไม่ได้อะไรผมก็บอกเลยว่าเพื่อไทยเกม ผมพูดคำเดียวว่าเพื่อไทยเกม เพราะนอกจากพรรคส้มแล้วก็ยังมีพรรคสีน้ำเงินภูมิใจไทยไล่จี้ขึ้นมาถ้าเพื่อไทยทำอะไรไม่ได้ไม่ดีขึ้นเอาตอนนี้ก็เทียบกับว่าถ้าเขาเลือกตอนนี้คุณอาจจะคุณอาจจะสู้พรรคสีน้ำเงินไม่ได้อยู่ซ้ำไปเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ทำอะไรให้มันโดดเด่นขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมาบ้างเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณก็จะอยู่ที่สามที่สี่ที่ห้าไปเลยหรืออาจจะ อะไรก็แล้วแต่เพราะตอนนี้ไม่มีใครเขาเอาแล้ว บอกกันเลยจากคนที่เขาหวังฝากผีฝากไข้ฝากอะไรตอนนี้เขาฝากอย่างอื่นแล้ว นะครับไปถามเลยตอนนี้พอพูดถึงเพื่อไทยคืออะไร นะพอพูดถึงเพื่อไทยคนก็จะว่ายังไง อย่างที่บอกนะครับไปสำรวจที่ไหนรัฐบาลเพื่อไทยเพื่อไทยมันอยู่ตรงไหนไม่อยู่ตรง จะฟื้นขึ้นมาแบบไหนฟื้นด้วยผลงานแค่นั้นไม่ได้ฟื้นด้วยวาจา แล้วเรื่องวาจาและเรื่องอารมณ์คุณก็ยังไม่เข้าใจอารมณ์ของคนไทยเพราะฉะนั้นตอนนี้เอาแค่ว่าคุณกรุณาทำตัวลงมาสักนิดหนึ่งดิให้เข้าใจอารมณ์ของคนไทยเนี่ยว่าตอนนี้คนไทยมีอารมณ์แบบไหนอย่างไร เขาไม่ได้หวังว่ารัฐบาลจะต้องเป็นเป็น ด่าไอ้ด่าออกออกสัตว์ออกแมวออกหมาออกใครก็ได้แต่ไม่ได้ด่าอย่างนั้นเพียงแต่เขาไม่ให้ราคารัฐบาล ถ้าให้คะแนนรัฐบาลตอนนี้ถ้าได้เกินหนึ่งก็ถือว่าเก่งแล้วพูดจริงๆแทบจะไม่มีราคาอะไรอย่างที่ผมบอกเอ่ยชื่อรัฐมนตรีมาสิมีไหมมันไม่ไม่มีค่าอะไรเลยนะแม่เพราะฉะนั้น ทำอย่างไร คุณถึงจะสามารถเดินหน้าไปได้ลากตอนนี้ก็คือจะลากอำนาจไปให้ยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้ แต่ยาวแค่ไหนยิ่งยาวก็ยิ่งเสียถ้าหากไม่มีผลงาน นะครับเพราะฉะนั้น อย่าถึงเวลาที่จะสร้างอะไรสักอย่าง ที่มันสามารถพอจะทำความภาพดีไม่ว่าจะเป็น อารมณ์การพูดการจาทุกอย่างตอนนี้เห็นไหมพูดมายังไงก็ไม่ถูกทั้งหมด เพื่อไทยไม่เคยตกอยู่ในสภาพนี้คุณทักษิณต้องคิดให้ดีในการวางเกม มันไม่ใช่แค่อุ่นอุ๋งอิงมันไม่ใช่แค่อะไรมันมีประเทศชาติเป็นเดิมพันคุณคิดแค่ว่าตอนนี้มีประเทศชาติมีประชาชนเป็นเดิมพันแล้วคุณจะคิดได้คุณทักษิณผมเชื่อว่าคุณคิดได้แต่บางทีคุณคิดไม่ได้เพราะคุณลืมคำว่าประเทศชาติและประชาชนเพราะนั้นใส่เข้าไปเป็นโจทย์ใหญ่เลยผมเชื่อว่าละหัวระดับคุณทักษิณคิดได้แน่นอนเรื่องพวกนี้ครับผมนายแมวครับ
ครับก็ มันก็อย่างที่รู้กันนะนะความเชื่อมั่นมันแทบจะไม่เหลือแล้วนะชิด
ครับ
แล้วก็คือภาพรวมการเมืองไทยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ว่า จะหาทาง ยุบสภาแบบ คือคือคือฝ่ายที่ยุบสภาอยู่ตอนนี้ก็คือคนที่เป็นฝ่ายที่เป็นรัฐบาลถูกไหมนะชิด
ครับ
อำนาจไม่ใช่อำนาจหรอกคนที่สามารถที่จะนำเสนอเรื่องทูลเกล้าเรื่องยุบสภาได้เนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรี แต่ทีนี้
ครับ
มันก็มามีปัญหากันเรื่องนายกถูกพัก การทำงานแล้วก็รอวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยว่าศาลรัฐธรรมนูญจะ วินิจฉัยวินิจฉัยก็คือถ้าเหมือนศาลทั่วไปก็
รักษาการ ก็ยุบได้
ก็ถ้าเหมือนศาลทั่วไปก็คือตัดสินนั่นแหละจะเอายังไงใช่ไหม นี่การเมืองมันก็เลยมาสู่จุดที่ ที่
อืม
แย่แล้วอ่ะ
ครับ
เอาเป็นอย่างนี้นะที่สัญญาณไม่ค่อยดีแล้วก็คือสรุปว่าถ้ารัฐบาลจะไปต่ออยู่แบบนี้เนี่ยเครดิตที่มันพังไปหมดแล้วมันเสียหายไปหมดแล้วเนี่ยโดยเฉพาะรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยนะก็ดูแล้วก็มืดมนมากกว่าทำยังไงก็ได้รีบยุบสภาไปเถอะ
ครับ ครับ
รีบยุบสภาแล้วก็ให้ประชาชนตัดสินกันใหม่เลือกตั้งกันใหม่
<laughs>
จะเอายังไงก็ก็ว่ากันไปตามนี้ครับ
ครับ
นี่คือ Spotlight twenty-four กับผมพิศิษฐ์ แทนทิวแล้วก็นาจิตคุณเทพสิทธิ์โมริชาติแล้วเจอกันใหม่ครับ